สวัสดีค่ะมดค่ะจากช่องมาแรงมด Channel วันนี้นะคะเราจะมาว่ากันด้วยเรื่องปุ๋ยสำหรับไม้น้ำค่ะ จะเลี้ยงไม้น้ำให้ฟอร์มสวยสมบูรณ์แข็งแรง มีสีสันสดใสเขียวได้เขียวแดงได้แดงก็ต้องใส่ปุ๋ยนะคะ เขาว่ากันว่าต้นไม้ที่ขาดปุ๋ยก็เหมือนคนเราที่ขาดสารอาหาร เพราะทานอาหารไม่ครบห้าหมู่นะคะ อย่างที่รู้กันนะคะว่าตู้ไม้น้ำก็คือการจำลองระบบนิเวศตามธรรมชาติ เอามาย่อส่วนไว้ในตู้เล็กๆแบบนี้นะคะ ดังนั้นนะคะเราจึงต้องใส่ใจดูแลเขาเป็นพิเศษนะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำแสงสว่าง ระบบแบคทีเรียรวมถึงปุ๋ยด้วยค่ะ และถ้าเราไม่เติมปุ๋ยลงไปให้กับไม้น้ำเขาก็จะโตช้าไม่แข็งแรง สีสันไม่สดใส เพราะเขาไม่สามารถหาสารอาหารจากแหล่งอื่นได้เลยค่ะจากประสบการณ์ที่มดเลี้ยงไม้น้ำมาด้วยตนเองนะคะ วันนี้มดก็จะมาแนะนำว่ามดใช้ปุ๋ยตัวไหนกันบ้างค่ะ ทุกๆตู้ที่มดเลี้ยงนะคะ มดใช้ปุ๋ยของ Nature Life ค่ะทุกคน เพราะว่ามดเน้นประหยัดนะคะ แล้วก็ได้ผลลัพธ์ดีค่ะ ปุ๋ยของ Nature Life ก็มีด้วยกัน หก ตัวนะคะทุกคน ก็จะแบ่งเป็นปุ๋ยน้ำสี่ตัว แล้วก็ปุ๋ยฝัง สอง ตัวค่ะ เชื่อว่าหลายๆคนคงคิดเหมือนมดตอนแรกๆแน่ๆเลยว่าทำไมปุ๋ยของ Nature Life มีเยอะจัง แบบว่าขวดเดียวจบเลยไม่มีหรอ แต่พอมดใช้ไปเรื่อยๆ มดก็เข้าใจนะคะว่าทำไม Nature Life ถึงต้องมีหลายขวดให้ทุกคนลองจินตนาการถึงวิตามินที่คนเรากินนะคะว่าเขามีวิตามินรวมขาย แต่ทำไมเราถึงแยกซื้อเป็นวิตามินต่างๆ อย่างเช่นถ้าอยากผิวขาวก็กินวิตามินซี หรือใครที่นอนน้อยพักผ่อนไม่เพียงพอก็กินวิตามินดี ทั้งที่วิตามินรวมก็มีให้ครบทุกตัวอยู่แล้ว มดกำลังจะบอกว่าเราสามารถเลือกสิ่งที่ต้นไม้ของเราต้องการให้กับเขาได้โดยตรง ตรงจุดได้ผลดี และที่สำคัญราคาประหยัดกว่าแน่นอนค่ะ เราคงไม่อยากเสียเงินใส่ปุ๋ยเร่งดอกให้ต้นมะพร้าวใช่ไหมคะ มดจะแนะนำทีละตัวเลยนะคะทุกคน ตัวแรกนะคะก็คือ Neo ค่ะ เป็นขวดสีเขียวนะคะ ตัวนี้เป็นปุ๋ยน้ำธาตุหลักธาตุ เอ็น พี เค นะคะ ช่วยเร่งโตทำให้ลำต้นแข็งแรงและไม่แขะแกนค่ะ ตัวต่อมาก็คือ Trinity เป็นขวดสีฟ้านะคะ ตัวนี้เป็นปุ๋ยน้ำธาตุหลักธาตุ K นะคะ เน้นๆเลยค่ะ ตัวนี้ช่วยป้องกันใบเป็นรู ใบเหลือง ลำต้นไม่แข็งแรงหรือหักเปราะง่ายค่ะ ตัวต่อมาก็คือ Morpheus นะคะ เป็นขวดสีส้มค่ะ ตัวนี้เป็นปุ๋ยน้ำธาตุเหล็กค่ะ ตัวนี้ช่วยเร่งสีสันให้กับต้นไม้น้ำทุกสีเลยนะคะ เรียกได้ว่าเขียวได้เขียวแดงได้แดงค่ะ ตัวต่อมาคือ เอเจนบราวน์เป็นขวดสีน้ำตาลนะคะ ตัวนี้เป็นปุ๋ยน้ำธาตุเสริม เป็นสาหร่ายสกัดบวกวิตามินค่ะ ตัวนี้เขาช่วยบำรุงไม้น้ำของเรา เร่งการแตกยอด แตกราก หรือแตกตาข้างค่ะ อีกสองตัวต่อมาก็จะเป็นปุ๋ยฝังนะคะ ตัวแรกก็จะเป็นเฟอร์แอคทีฟนะคะ ปุ๋ยฝังไม้เขียวค่ะ ตัวนี้เขาจะช่วยบำรุงให้ลำต้นแข็งแรง โตไว ไม่แคระแกนจากทางรากค่ะ แต่ตัวนี้ห้ามฝังให้กับไม้สีนะคะ เพราะจะทำให้ไม้สีเนี่ยโตเร็วเกินไป สี drop ลงได้ค่ะ อีกตัวก็จะเป็นปุ๋ยฝังไม้สีหรือ Red Plus ค่ะทุกคน ตัวนี้เขาจะช่วยเร่งสีสันให้กับไม้น้ำได้ทุกสีจากทางรากค่ะ โดยสามารถฝังได้ทั้งไม้สีและก็ไม้เขียวเลยค่ะ ซึ่งปริมาณการใช้ปุ๋ยน้ำโดสปกติอยู่ที่ สิบห้า หยดหรือว่าหนึ่งซีซีต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตรค่ะ เราสามารถใส่ลงไปตรง outflow ได้เลยค่ะ โดยเราต้องใส่ปุ๋ยธาตุหลักและปุ๋ยธาตุรองสลับวันกันนะคะ ก็คือ Neo กับ Trinity ในวันแรก และ Morpheus กับ Agent Brown ในวันถัดไปค่ะ เพราะฉะนั้นเราสามารถใส่ปุ๋ยได้ทุกวันเลยนะคะ แต่ถ้าวันไหนลืมก็ไม่เป็นไรนะคะ ไม่ต้องซีเรียสค่ะ ส่วนปุ๋ยฝังให้ฝังลึกลงไปให้ได้มากที่สุด หรือประมาณ หนึ่งถึงสอง นิ้ว และห่างกันประมาณ ห้า ตารางเซนติเมตรค่ะ แต่ถ้าใครดูคลิปนี้เราสามารถ advance ได้กว่านั้นค่ะ ยกตัวอย่างคร่าวๆนะคะ เช่น ถ้าตู้เรามีแต่อนูเบียสหรือไม้ที่ขึ้นชื่อว่าโตช้า แล้วถ้าอยากให้เขาโตไวๆ เราต้องเน้นปุ๋ยเร่งโตหรือ นีโอเป็นหลัก และธาตุอื่นๆ แค่เสริมเข้าไปในปริมาณที่น้อยกว่า หรือถ้าเราต้องการเน้นไม้น้ำสีแดง หรืออยากเน้นให้ไม้น้ำมีสีสันแต่ไม่ได้ต้องการให้โตไว เราก็เน้นปุ๋ยเร่งสีหรือมอร์เฟียสเป็นหลัก ส่วนปุ๋ยเร่งโตหรือปุ๋ยธาตุอื่นๆ ก็ใส่น้อยลงเป็นต้นค่ะ แต่เราจะใส่ปุ๋ยแค่ตัวใดตัวหนึ่งไม่ได้นะคะ ต้นไม้ก็เหมือนร่างกายของเราที่ต้องการสารอาหารครบทั้งห้าหมู่นะคะ แต่จะใช้ยังไงให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุด ก็ต้องหาโดสของตัวเองให้เจอนะคะ เพราะตู้ไม้น้ำของแต่ละคนปัจจัยภายในตู้ก็ไม่เหมือนกัน จะให้ใส่ปุ๋ยในปริมาณที่เท่ากันได้ยังไงเนอะ แต่ถ้าใครซื้อปุ๋ยที่ร้านเรา เรายินดีให้คำแนะนำปรับโดสที่เหมาะสมให้กับตู้ของคุณได้เลยนะคะ มีความขายของค่ะทุกคน <laughs> เรื่องของปุ๋ยก็มีประมาณนี้นะคะ หวังว่าทุกคนคงจะเข้าใจวิธีการใช้ปุ๋ยของ Nature Life มากขึ้นนะคะ สำหรับวันนี้มดต้องลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และที่สำคัญอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติ๊งติ๊งติ๊งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเรานะคะ ถ้าใครอยากอุดหนุนช่องของเราก็สามารถไปซื้อสินค้าได้ที่ร้านใน Shopee ชื่อร้านตู้ไม้น้ำ โฟร์ เค by แมลงมด ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะคะ ตอนนี้เรามีเพจใน Facebook แล้วนะคะทุกคน ชื่อเพจตู้ไม้น้ำ โฟร์ เค by แมลงมด อย่าลืมไปกดติดตามแล้วก็ไปพูดคุยเม้าท์มอยกันในนั้นนะคะ ถ้าใครยังไม่กด subscribe ช่วยไปกดให้หน่อยนะคะ บ๊ายบาย